เคยคิดกันไหมครับว่า ปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ เพื่อชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนเนี่ย จะสามารถถูกเล่าผ่านเมล็ดข้าวเล็กๆ แค่ชนิดเดียวได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่กลายเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเรื่องนี้ได้ยังไง งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามนี้เลย ถ้าข้าวแค่เมล็ดเดียวเนี่ยนะ สามารถสร้างความมั่นคงให้เราได้ทั้งชีวิต มันจะเป็นไปได้จริงหรอ นี่ไม่ใช่แค่คำถามเปิดเรื่องนะครับ แต่มันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันเลย เอาล่ะครับ มาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องราวกันก่อนเลย ก็คือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่เอง หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีในฐานะอาหารเพื่อสุขภาพ แต่เชื่อเถอะครับว่าในเรื่องราวนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะเลย คือถ้าพูดกันแบบ basic basic เลยนะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวพันธุ์ไทยนี่แหละครับ แต่ที่พิเศษคือคุณค่าทางอาหารมันสูงมาก ก็เลยฮิตสุดๆ ในหมู่คนรักสุขภาพ แล้วไอ้ความนิยมตรงนี้ล่ะครับ คือจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดเลย โอเค ทีนี้เราจะซูมเอาจากเมล็ดข้าว ไปดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้าง นั่นก็คือปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และความมั่นคงทั้งหมดนี้ ซึ่งก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่เองครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส ที่เอามาใช้กับการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยครับ คือมันเป็นแนวทางที่เอ่อช่วยให้เกษตรกรตัวเล็กๆ เนี่ยสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ครอบครัวได้ แถมยังสร้างรายได้แบบยั่งยืนไปพร้อม ๆ กันอีกด้วย แล้วถามว่า ปรัชญานี้มันทำงานยังไง คือมันมีแกนหลักอยู่ สาม ข้อครับ เป็นเหมือน guideline ตั้งแต่ต้นจนจบเลย มาดูกันทีละข้อเลยดีกว่า ข้อแรกเลยนะ คือความพอประมาณ พูดบ้านๆเลยก็คือ รู้จักตัวเองทำเท่าที่ไหว ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเกินตัว ไม่ต้องทำนาใหญ่โต ไม่ต้องลงทุนจนหมดตัว เอาแค่ว่าปลูกให้พอที่ครอบครัวเราจะกินก่อน แค่นี้ก็เป็นการตัดความเสี่ยงตั้งแต่ก้าวแรกแล้วครับ ข้อ สอง ความมีเหตุผล อันนี้คือการใช้สมองวางแผนแบบฉลาดฉลาดเลยครับ อย่างเช่น เราจะปลูกตอนไหนให้มันตรงกับฤดู ให้ได้น้ำฝนพอดี หรือการลดใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็นลง คือทำยังไงก็ได้ให้เราได้ผลผลิตดีที่สุดจากสิ่งที่เรามี แถมยังช่วยลดต้นทุนไปในตัวด้วย win-win เลย และข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมาก คือการมีภูมิคุ้มกัน มันเหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันตัวเองเอาไว้ล่วงหน้าเลยครับ โดยเฉพาะเกราะที่ป้องกันความเสี่ยงเรื่องราคาตลาดที่มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ซึ่งเกษตรกรเจอเรื่องนี้กันประจำ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยมันสร้างกันยังไง ตารางนี้ดีมากเลยครับ มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าหลักการที่ดูเป็นนามธรรมเนี่ยพอเอามาทำจริงมันเป็นยังไง เห็นไหมครับ พอประมาณก็คือปลูกไว้กินก่อน เหลือค่อยขาย มีเหตุผลก็คือวางแผนตามฤดู ลดสารเคมี และที่พีคเลยก็คือมีภูมิคุ้มกัน ก็คือการเอาผลผลิตไปแปรรูป เพื่อเพิ่มค่าแล้วก็ลดความเสี่ยงไปในตัว เอาล่ะ เรามาเจาะลึกไอ้เรื่องการมีภูมิคุ้มกันกันต่ออีกหน่อย เพราะผมว่าตรงนี้แหละครับคือ game changer เลย การแปรรูปเนี่ยคือหัวใจของความมั่นคงทั้งหมดเลยจริง ๆ ดูเส้นทางการอัปเกรดสินค้าตรงนี้สิครับ มันสุดยอดมาก จากที่เคยขายแค่ข้าวเปลือกธรรมดา ก็พัฒนามาเป็นข้าวกล้อง ซึ่งราคามันก็ดีขึ้น ยังไม่พอ เอาไปแปรรูปต่อเป็นข้าวกล้องงอก หรือทำเป็นแป้งไปเลย เห็นไหมครับว่าจากข้าวอย่างเดียว มันแตกลายออกมาสร้างรายได้ได้ตั้งหลายทาง ทีนี้ก็ไม่ต้องไปง้อราคาข้าวเปลือกอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าไอ้สามหลักการที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันจะ work ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีฐาน สอง อย่างนี้คอย support อยู่ อย่างแรกคือ ความรู้ คือต้องเรียนรู้ตลอดเวลา พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ คุณธรรม ความซื่อสัตย์ในการผลิตเนี่ยแหละครับ ที่จะสร้างความไว้ใจ แล้วก็สร้างลูกค้าประจำได้ในระยะยาว เพราะเกษตรกรแต่ละคน แต่ละครอบครัว เริ่มทำตามแนวทางนี้ ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ได้จบแค่ในไร่นาของตัวเองนะครับ แต่มันเหมือนระลอกคลื่นที่แผ่ออกไป ส่งผลดีไปถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมในภาพรวมด้วย มันคือความยั่งยืนของจริงเลยครับ เพราะอะไร เพราะพอลดใช้สารเคมี ดินดี น้ำดี สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้น พอได้อาหารที่ปลอดภัย คนกินก็สุขภาพดี คนปลูกเองก็สุขภาพดี แล้วที่สำคัญมันยังช่วยรักษาพันธุ์ข้าวดีๆของไทย ให้ยังอยู่กับเราไปนานๆด้วย สุดท้ายแล้ว ผมว่าทุกอย่างมันสรุปลงมาที่ประโยคนี้เลยครับ ข้าวไรซ์เบอรี่ไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่เป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงในชีวิต มันเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากนะ ที่บอกเราว่าเบื้องหลังข้าวเมล็ดเล็ก ๆ เนี่ย มันมีปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ปรัชญาที่นำทางชีวิตไปสู่ความยั่งยืนได้จริง ๆ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วในชีวิตของเราล่ะ มีเมล็ดพันธุ์อะไรแบบนี้อีกบ้าง ที่กำลังรอให้เราเอาปรัชญานี้ไปลองปรับใช้ดู